เมื่อกี้นี่โดนแมสไอโดน face shield ไปหน่อยหนึ่ง
ต้องพูดถึง MV เพลงก่อนเบรกเมื่อกี้ ต้องบอกว่า
ก็
ดีดีแม้กระทั่งเพลง
ผมว่าดีตั้งแต่เลือกคนร้องแล้วฮะ
จริงพอพี่ไอซ์มาร้องปุ๊บโอ้โหเป็นนักร้องที่เต้นดีด้วยร้องเพลงดีด้วย
ใช่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บเต้นเต้น
พริ้วมากแล้วเพลงเพราะด้วยนะแล้วพวกเขาเรียกว่าอะไรอะใน MV เพลงก็ดีดีทุกอย่าง perfect
แต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเต้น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 ไงมันต้องเต้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วง
perfect อะไรเนี่ย
SMS กันก่อนคุยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
อืม
จะได้ไม่ช้า
ใช่แล้วครับ
นอนกอดกันเฉยๆบนเตียงเฮ้ยจริงเปล่า
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกงั้นน่ะ
แต่ปริ้นรูปแปะไว้ในห้อง
อันนี้อาจจะมีบ้างอันนี้อาจจะมีบ้างมีบ้าง
ผมก็เคยฮะแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นรูปแมวลูกแมวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ อะไรอ่ะ
ไม่มีความรักทำ
ทำอาหารเช้าไปเสิร์ฟถึงเตียงเอ้ยอันนี้ดี สำหรับพวกที่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยไม่มีขาเดินนะ
<laughs> การ์ดด้วยตัวเองค่ะโอ้โหเขียนการ์ดให้ตัวเองเงี้ยแล้วก็แบบอุ๊ยใครให้เนี่ย
อัดบ้าไปแล้ว ทำขวด
ทำขวดแห่งความรักขวดแห่งความรักคืออะไรอ่ะ
ทำขวดแห่งความรัก
มันคืออะไรอ่ะครับ
พับกระดาษปะใช่ไหมเหมือนเคยมีอยู่เป็นขวดเงี้ยแล้วก็พับกระดาษเป็นรูปดาวรูปหัวใจแล้วก็ใส่ไปในขวดอะไรเงี้ย
เหรอ เขียนจดหมายรักเขียนจดหมายรักให้ตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ หุยยังมีอยู่เหรอเขียนจดหมายรักอ่ะ
อาจจะเป็นแบบรุ่นแบบสมัยนักเรียนมากเขียนจดหมายแล้วก็วางบนโต๊ะเขาอะไรเงี้ย
เออสมัยไม่มีโทรศัพท์ เขียนส่งแล้วก็ร่อนไปใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เขียนรายละเอียดใส่สมุดโน้ตแล้วเอาให้เขารายละเอียดอะไรวะ
อันนี้ดี
แบบชีวิตผมทำอะไรบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
อันนี้ดีเพราะพี่เคยมีผู้หญิงมาให้เหมือนกันซึ้งเลยอ่านแล้วซึ้งเลยอ่ะ จริงจริง
แม่
เปลี่ยนบ้านเป็นโรงแรมสุดโรแมนติกเฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะ
แล้วก็จะได้ feel
โซแซกุญแจมืออะไรอย่างงี้
เราต้องโรยดอกกุหลาบแล้วก็โรยกุหลาบกระจายฟลุ่ม
โซแซกุญแจมืออะไรอย่างงี้ พักก่อนสำหรับ SMS เดี๋ยวจะข้างเกินไปก็บอกว่า วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์หรือเขาเรียกว่าวันแห่งความรักนั่นเอง พวกเราก็
มีเขาเรียกว่าเป็น20ไอเดียของขวัญวาเลนไทน์ของขวัญวาเลนไทน์
20 ไอเดีย ก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยวันวาเลนไทน์เนี่ยจะทำอะไรไปให้แฟนดีจะซื้อของอะไรไปให้วันนี้เราก็มี20ไอเดียที่จะมาบอกทุกคนกัน
คือบอกว่า20ไอเดียเนี้ยมันไม่ใช่ว่าให้คุณเอาไปแล้วแบบ ไปจำแล้วเอาไปทำมันคือเป็นตัวบอกว่าความหมายของของขวัญแต่ละชนิดอะคืออะไรบ้างนะครับมาดิ
แต่บางคนอาจจะแหวกแนวก็ได้กูชอบสิ่งเนี้ยกูก็เลยซื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็มี
นั่นคือสุดท้ายก็ขึ้นอยู่แต่กับตัวท่านเอง
ใช่แล้วมาอย่างแรก
ดอกไม้
ดอกไม้หรือว่าดอกกุหลาบทั่วไปที่เราเห็นนี่นะครับก็ดอกกุหลาบสีแดงหมายถึง
ความรัก
ความรักและความปรารถนา
ดอกไม้ของกามเทพ
กุหลาบขาว
ดอกกุหลาบขาวเนี่ยหมายถึงความมีเสน่ห์ความบริสุทธิ์ความเงียบสงบ
กุหลาบสีชมพูนะครับหมายถึงความรักที่มีความสุขอย่างสมบูรณ์ที่สุด
กุหลาบสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยเป็นความรักที่ร้อนแรงและยาวนาน
เฮ้ย
กุหลาบตูมหมายถึงความรักและความเยาว์วัย
ส่วนกุหลาบบานนะครับหมายถึงความรักที่กำลังเบ่งบานความอ่อนหวานสดชื่น
ดอกคาร์เนชั่นสีแดงบ่งบอกถึง ความรักอย่างสุดซึ้ง
ดอกลิลลี่สีขาวหมายถึงความโรแมนติกอ่อนหวานระหว่างคุณและคนที่รักของคุณ
ดอกทิวลิปสีแดงนะครับหมายถึงความรักที่จะร่วมฟันฝ่าไปด้วยกัน
และดอกสุดท้ายคือดอกไวโอเลตดอกอะไรวะเนี่ยที่แทนความหมายของการให้รักตอบแทนนั่นเองก็ต้องบอกว่าก็ทุกคนไม่รู้ว่าให้อะไรไปบ้างแต่ว่าผมไม่เคยรู้ความหมายเกี่ยวกับพวกนี้นะ คือให้อย่างเดียวดอกผมชอบสีชมพูก็จะให้ดอกไม้สีชมพูดอกกุหลาบสีชมพูไป
แต่ผมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วผมจะรู้ความหมายของกุหลาบแค่สองสีสีขาวเนี่ยจะเป็น
ชมพูอ๋อ สีขาวจะมากจะรู้ว่าเป็นบริสุทธิ์
ใช่ แบบว่าเพราะว่าเป็นความรักแบบ
ดูบริสุทธิ์เหรอ
ใช่บริสุทธิ์เรียบง่าย
อ๋อ
ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นความรักแบบฉูดฉาดและนี่ที่ผมเข้าใจตอนเด็กนะแต่พอมาอ่านแล้วอ๋อเราเข้าใจผิด
โอเค มาสำหรับข้อ
สองเป็นช็อกโกแลตครับ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าข้อรองจากดอกกุหลาบมาเลยไป
เฮ้ยผมเคยเจอช็อกโกแลตอันนึงขอเล่ามันเป็นช็อกโกแลตจากญี่ปุ่นเว้ย รู้ป่ะมันเป็นรูปอะไร
รูปอะไร
เป็นรูปปิกาจู
อันนี้หยาบคายมาก
แต่อร่อยมากเลยแล้วเผื่อใครอยากมีไอเดียอยากจะเอาช็อกโกแลตปิกาจูไปให้แฟนตัวเองนะ
อันนี้ก็ต้องบอกกันว่าช็อกโกแลตเนี่ย เขาจะเป็นที่ฮิตกันมากในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับจะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่จะให้ผู้ชาย
อืม
เขาต้องบอกว่า14 กุมภาพันธ์เนี่ยคนญี่ปุ่นจะนำช็อกโกแลตไปมอบให้แฟนหนุ่มหรือหนุ่มที่ตัวเองหลงรักอยู่เพื่อเป็นความบอกแบบความในใจอะไรอย่างนี้แต่พอถึง14
อย่าง
มีนาเนี่ย หนุ่มที่ได้รับช็อกโกแลตตั้งแต่วันที่14 กุมภาพันธ์ไปเนี่ยต้องนำช็อกโกแลตหรือเขาเรียกว่าเป็น white chocolate ก็คือช็อกโกแลตสีขาวกลับไปให้เขาด้วย
กลับไปให้เขา เพื่อเป็นการตอบแทน
หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าตามมารยาทนั่นเองแต่คนไทยโดยมากก็ไม่ค่อยรู้หรอกก็คือให้มาเนี่ยให้กลับอะไรเงี้ยไม่มีอะไรมาก
ใช่ ส่วนข้อที่3นะครับเป็นเค้กหรือคุกกี้ แล้วยิ่งถ้าเป็นเค้กที่ทำเองนี่โอ้โหซึ้ง
เขาเรียกว่าโชว์ฝีมือให้แฟนตัวเองให้คนที่คุณรัก
นี่ไง คือสำหรับคู่รักที่มีฝีมือในการทำอาหารหรือขนมเนี่ยคุณลองเปลี่ยนจากซื้อของขวัญต่างๆมาเป็นทำขนมเค้กหรือคุกกี้เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์
ก็ลองดูว่าถ้าทำแล้วอร่อยก็คบกันยาวนานแต่ทำมาแล้วไม่อร่อยก็คงจะได้เลิกกันนะครับ
ก็ถ้าทำแล้วไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าปีหน้าอย่าทำอีกนะครับ ล้อเล่นล้อเล่น
อย่าหาทำอย่าหาทำสี่นะครับแหวนคู่รักอันนี้ก็ หลายๆคู่ก็ชอบใช้กันเพราะว่ามันก็บอกอยู่ว่าแหวนคู่รักก็ใส่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงแสดงให้เห็นถึง
อืม ใส่คู่กัน
ความเป็นคู่
คือนอกจากแหวนคู่เนี่ย ก็จะมีเสื้อคู่อะไรที่เป็นคู่กันต่างๆอะไรเงี้ย
ก็จะมีอันนี้แล้วแต่คนอื่นด้วย
ส่วนข้อ5นะครับเป็นตุ๊กตา อันนี้คือฮิตมากคิดมาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้ว
พี่ชอบตุ๊กตาหมี
ผมเห็นคลิป จริงเหรอ
ตุ๊กตาหมีแล้วเขาเรียกว่า
อย่างอื่นว่าตุ๊กตาจากญี่ปุ่นที่มันแพงๆอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาหมีแล้วใส่เขาเรียกว่าอัดเสียงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไปเปิดฟังได้แม่งโคตร feel ดีมาก
อ๋อ ไม่ ตอนมีอยู่อ่ะตอนคบกันอยู่อ่ะดีที่ดีแต่ตอนเลิกกันเนี่ยร้อนหลอน
ทรมานเลยโคตรทรมานอ่ะเผา
<laughs> ข้อที่6ครับของขวัญ DIY คือเป็นของขวัญที่เรา
ทำเอง
สร้างเองประดิษฐ์เองเราจะรู้ถึงรายละเอียด
อันนี้เขาเรียกว่าหลายๆคู่จะชอบเพราะว่าต่อให้คุณทำดีหรือไม่ดีแต่คุณเลือกที่จะทำมันออกมาให้เขาเขารู้สึกดีแน่นอน
นั้น ใช่เป็นการทำด้วยใจฮะ
อืม
ส่วนข้อที่7ครับกระเป๋าเป็นการให้กระเป๋าถ้าสมมติเป็นมุมของผู้ชายเนี่ยก็เหมือนกับการให้กระเป๋าเงินแต่ผู้หญิงนี่เขาน่าจะลึกซึ้งกว่าเรานะเพราะว่าเขาคลั่งกระเป๋า
อ่า อ่าใช่เพราะผู้หญิงก็คือทางเขาเลยแหละกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ก็คือถ้าได้ปุ๊บก็
ใช่ โอ้
ยิ้ม
ข้อ8นี่เมคอัพเครื่องสำอาง
ก็ผู้หญิงเหมือนเดิม
ใช่ต้องผู้หญิงเลยอันนี้
ก็อันนี้ก็จะบอกว่าไม่ต้องซื้อให้ดีกว่าพาไปเลือกเองจบเพราะว่าถ้าเราซื้อให้เนี่ยเขาเรียกว่าโทนสีของลิปสติกหรือเครื่อง
อาจจะไม่ถูก
makeup ดังนั้นเนี่ยมันจะมีห่ลายสีมากบางทีผู้ชายจะไม่เข้าใจ
ใช อาจจะไม่ถูกใจเขา
คือพาไปเลย พาไปเลยแล้วก็เธออยากได้อะไรเธอหยิบเลยแล้วก็เราก็รูดบัตรหรือจ่ายตังค์ให้เขาไปจบ
อาจจะไม่เซอร์ไพรส์แต่ผมมั่นใจว่าต้องถูกใจเขาแน่นอน
เออใช่เพราะว่าบางทีเราเลือกไปปุ๊บแล้วเขาโอ้ทำไมไม่ซื้อสีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อย่างข้อ9ครับสกินแคร์ผมก็จะเหมือนข้อ8แหละก็คืออย่างที่พี่คัดบอก
อยู่ในหมวดพวกสกินแคร์ ทำพวกบำรุงหน้าต่างๆด้วย
ข้อ10น้ำหอมนี่น้ำหอมไม่ต้องใช้ความคิดและจินตนาการค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเราต้องคิดว่ามันจะเข้ากับเขาไหมถูกปะ
อืม ก็ถ้าเป็นพี่ซื้อพี่ก็จะบอกว่าพี่ก็บอกว่าอ่ะอันเนี้ยเราชอบกลิ่นนี้ให้เธอไปฉีดกลิ่นนี้นะแบบเราจะมาหอมทุกๆวันอะไรอย่างนี้ มันต้องมี
ข้อ
feel นี้บ้าง
11นาฬิกาเนี่ยผมเคยซื้อให้เป็นของขวัญคู่กันเว้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเพราะว่า ความรักเนี่ยผมมองนะผมเป็นคนนิยามนะความรักก็เหมือนกับเวลาที่อยู่ในนาฬิกาครับเราต้องตั้งใจและใส่ใจกับมันทุกครั้งที่เราหยิบมันขึ้นออกมาดู
อืม อ่า แต่พี่เคยได้ยินเมื่อก่อนเขาบอกว่าซื้อนาฬิกาให้กันอ่ะเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนดูเวลาคอยเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยได้ยินมาไอ้พวกผ้าเช็ดหน้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยได้ยินมา
เหมือนเช็ดน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนผมมองว่าแล้วแต่คน
เออ อันนี้ก็ไม่รู้นะผมไม่รู้เรื่องนะคือเคยได้ยินมาเหมือนกันก็เลยมาบอกเฉย
หมอนหรือตุ๊กตาสกรีนหน้าเหมือนโหอันนี้แอบหลอนเหมือนกันนะ คือมันก็น่ารักแหละตอนคบกันนะแต่ผมกลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าเลิกกันแล้วมันจะน่ากลัวหรือเปล่า
ถ้าแบบมีปัญหากันหรือเลิกกันอย่างเงี้ยโอ้โหหมอนมันก็ต่อยกันเลยอะ
สงสาร
ที่ระบาย
เฮ้ยผมชอบข้อนี้ทำคลิปวิดีโอซึ้งๆอันนี้ผมก็เคยทำ ผมเองที่เป็นคนนั่งทำคลิปผมยังนั่งร้องไห้เลยเฮ้ยแม่งซึ้งว่ะ
ดีดี
ข้อ14ครับรองเท้าอุ้ยรองเท้านี่ไม่เคยเลยนะไม่เคยมีโมเมนต์ซื้อรองเท้าให้ใคร
มันแพงด้วยแหละไม่ใช่อะไร มันแพง
<laughs> ข้อ15อุ้ยอันนี้ก็ดีดินเนอร์บรรยากาศดีๆครับ
อันนี้ได้อันนี้ได้เลยอันนี้ให้
อันนี้คือแบบ สมมุติว่าดินเนอร์แบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาไฟอ่อนๆจุดเทียนบนโต๊ะแล้วก็หยิบดอกกุหลาบให้โอ้ซึ้งแต่เรากินแค่ข้าวแกงคนละจานนะ
จริง ข้างทางอาหารตามสั่งครับ
ถูกๆ ข้อ16จัดห้องเซอร์ไพรส์แฟนโห
เคยมีอันนี้เคยมีครับเคยมี
หน่อยแชร์หน่อยเคยมี
ก็เรากลับมาที่ห้องใช่ไหมเคยมีแฟนนะตอนนี้โสด ก็บอกว่าเคยมีเฉยๆคือเรากลับมาที่ห้องเงี้ยเขาก็มีแบบ
<laughs> โอเคโอเค
มีเขาเรียกว่าดอกพวกดอกไม้วางบนเตียงแล้วก็มีป้ายเป็นลูกโป่งอ่ะเป็นตัวอักษรอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่เคยมี moment นี้เลยผมไม่เคยมี
แล้วก็แบบ คือเข้ามาเขินมาก เขาจะบอกว่าดีมากนะครับสำหรับคนที่มีแบบนี้
อุ้ยข้อ 17เหรอสัตว์เลี้ยงผมมองว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับคือผมมีประสบการณ์ ที่แย่มาเพราะว่า ล่าสุด คือถ้าเกิดสมมติว่าแยกทางกันอย่างเงี้ย เราจะมันสิ่งที่น่าสงสารเลยคือตัวของสัตว์เลี้ยงของเรานะ
อย่าพูดถึงพี่เคยเจอเหมือนกัน
และอีกอย่างหนึ่งอะถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงของเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าตายไปเนี่ยเราเองก็จะเสียใจมากเหมือนกัน
อืม
18สมาร์ทโฟนผมว่า
มันเฉยๆวะแต่พี่ไม่ค่อยตรงเบอร์ไอ้นี่ตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ
แพ็กเกจท่องเที่ยว19และ20เป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวและเงินฮะเป็นของขวัญที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะเงินเนี่ย
เงินทุกตัดจบทุกอย่างไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำอะไรให้เอาเงินมาเดี๋ยวเราไปซื้อไปจัดการเองจบนะครับทุกคน
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ20ไอเดียที่ผ่านมานี้สำหรับผมส่วนตัวเดี๋ยวชอบหลายข้อแล้วก็มีหลายข้อที่ผมรู้สึกว่า
มันเฉย
มันอาจจะ ดูน่ารักแหละแต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยอย่างข้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมมองว่าอย่าดีกว่า
ๆเคยเหมือนกัน
เอาไว้แบบว่ามีความแบบรู้สึกว่าอยากใจตรงกันอยากจะซื้อให้กันอยากจะซื้อมาเลี้ยงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ท่าน
ผมชอบเงินสุดอย่างที่บอกไปว่า ไม่ต้องซื้ออะไรให้เอาเงินมาเดี๋ยวเราไปซื้อเองหรือว่าเราจะเอาไปเติมเกมหรืออะไรเรื่องของเราก็เอาเงินมาให้เราแค่นั้นแหละ
ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีคำคม
คำคมอยู่แล้วครับคำคมวาเลนไทน์ของน้องชะเอมเราไปฟังกัน
มาให้คุณผู้ชมนะครับ
มา
เมื่อคุณเจ็บปวดที่จะมองกลับหลังและหวาดกลัวที่จะมองไปข้างหน้า เพียงคุณมองไปข้างๆเนี่ยคุณจะมีเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณอยู่ที่นั่น
ไหนหันขวาไม่หันขวาไม่หันขวามา ขวามือเลย
ไม่อยากจะหันมาทางนี้เลยนะฮะ
อะไรวะ
ขอบคุณสำหรับคำคมดีๆจาก www more than love one world blogspot นะครับ
ก็
.com
สำหรับวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับก็ขออวยพรแล้วกันว่าขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรักแล้วก็เจอความรักที่ดีและถ้าเจอความรักที่ดีก็ขอให้ทุกคนเนี่ย
รักษาไว้
รักษาไว้ให้นานที่สุดนะครับผม
แต่ถ้าเจอความรักที่ไม่ดีก็ขอให้ไปเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิม
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ ติดตามพวกเราได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 20:05 น.
เวลา 20:05 น.
ถึง 21:05 น.
ถึง 21:05 น.นะครับหรือใครที่ดูออนไลน์ไม่ทันก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Facebook TikTok นะครับ search เลยว่า Maya Hot News
มายาฮอตนิวส์ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อไปฉลองวันวาเลนไทน์กับครอบครัว
ใช่แล้ววันแห่งความรักเราต้องอยู่กับคนที่เรารักนะครับแล้วไว้เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไป